สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวยและถุงทองชาแนลวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตัวเลขและแนวทางลาวพัฒนาเลขเพื่อนบ้าน คลิปนี้มัดรวมกันนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นปู่ไข่ ปู่ศรี ปู่รวย แล้วก็ปู่ลิงดำเขาเรียกว่าทุกสำนักจับตามองไว้ได้เลยเข้าทุกงวดบอกต้องแจ้งว่าเข้าทุกงวดจริงๆ นานๆจะหลุดครั้งหนึ่งนะคะ เอาเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากช่องด้วยนะคะ ดูคลิปให้จบฟังให้จบจะได้ไม่พลาดโอกาส ยังไงก็มีคำเตือนคลิปวิดีโอนี้ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง เสี่ยงสูงนะคะ เสี่ยงเสมอเมื่อลงทุนพิจารณาทุกตัวเลขมีแนวทางดีกว่าเดา ชอบก็ติดไว้ได้เลย ไม่ชอบเลื่อนผ่านเท่านั้น มาดูตัวเลขกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา แอดก็เป็นเพียงสื่อกลางนะคะ มีหน้าที่นำตัวเลขและแนวทางมาฝากทุกๆท่าน ชอบก็ติดไว้ไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะ มาดูตัวเลขปู่รวย ปู่รวยงวดที่ผ่านมาให้ไว้ คือถ้าจะพูดจริงๆอ่ะหนึ่งแปดหกหกแปดหนึ่งก็คือเก้าหนึ่งแปดอยู่ที่เลข เอ่อเลขสามตัววิ่งรูดนะคะเพราะให้หนึ่งหกกับแปดแอดมาเติมหนึ่งให้ เพราะว่าตัวเลขจับคู่หกแปดหนึ่งหกหนึ่งแปดนะคะเพราะเลขหกให้แปลงเป็นเลขเก้าที่แอดแจ้งว่าให้แปลงเป็นเลขเก้ามาจริงๆนะคะเก้าหนึ่งแปดสามตัวแตกนะคะ ปู่รวยเอามาดูของใหม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ตัวเลขปู่รวยลาวพัฒนา ยี่สิบสี่ ปีหกแปด ยี่สิบสี่ ตุลา ปีหกแปด ปู่รวยให้วิ่งกับรูด เลขศูนย์กับเลขสองจับคู่ให้ ศูนย์กับสองจับคู่ให้ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดสี่ตัวสามชุด ศูนย์สี่ สองสี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ และ ศูนย์เจ็ด สองสี่ สามตัว สี่สองสี่ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์สี่ และ เจ็ดสองสี่ ชอบไหมคะ เอาแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ มาตามต่อนะคะ <coughs> ปู่ศรีของเก่านะคะ ปู่ศรีของเก่าให้ไว้ อ่า เลขสองกับเลขสี่มาที่มาเลขสี่นะคะ สี่เก้าหนึ่งแปด แล้วก็จับคู่ให้หนึ่งแปดตรงตรงโดยที่ไม่ต้องกลับเข้าไปหนึ่งแปดนะคะ เห็นไหมคะ แอดบอกให้จับตามองก็เข้าจริงๆ เพราะว่าปู่รวยก็เข้าสามตัวแตกไปแล้ว ปู่ศรีเข้าหนึ่งแปด อ้าวของใหม่ ปู่ศรีลาวพัฒนา ยี่สิบสี่ ตุลาปีหกแปด ให้ไว้แปดกับศูนย์ แปดกับศูนย์จับคู่ให้แปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกและศูนย์เจ็ด สี่ตัวศูนย์เจ็ดแปดสี่และศูนย์เจ็ดศูนย์สี่สามตัวเจ็ดศูนย์สี่และเจ็ดแปดสี่นะคะเอาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ มาตามต่อปู่ไข่นะคะ ปู่ไข่ของเก่าให้ไว้ สองกับสามตัวเลขจับคู่มาหนึ่งแปดนะคะหนึ่งแปดตรงตรงโดยที่ไม่ต้องกลับเลย ปู่ไข่ของใหม่นะคะของใหม่ที่แอดบอกให้จับตามองเข้าทุกสำนักเลยลาวพัฒนายี่สิบสี่ตุลาปีหกแปดปู่ไข่ให้ไว้เลขศูนย์กับเลขเก้า ศูนย์กับเก้าจับคู่ให้ เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด สี่ตัวศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์เจ็ดเก้าสี่และศูนย์เจ็ดสี่หนึ่ง สามตัวสี่เก้าสี่เจ็ดสี่หนึ่งและเจ็ดเก้าสี่เอาชอบก็ติดไว้แคปหน้าจอได้เลยนะคะ มาดูปู่ลิงดำนะคะจับตามองไว้ทั้งสี่สำนักเลยเข้าจริงๆปู่ลิงดำงวดก่อนเข้าสี่ตัวแตกนะคะสี่ตัวแตกงวดนี้งวดที่ผ่านมาให้ไว้ศูนย์แต่จับคู่ให้สี่เก้าสี่เก้ามาล่างนะคะสี่เก้ามาตามของใหม่เลยนะคะลาวพัฒนายี่สิบสี่ตุลาปีหกแปดปู่ลิงดำให้วิ่งรูดตัวเดียวคือเลขสี่ เลขสี่ตัวเดียวเท่านั้นจับคู่ให้ จับคู่ให้คือสี่หนึ่งสี่ห้าสี่เจ็ด สี่สี่สี่หกสี่ศูนย์และศูนย์เจ็ดสี่ตัวศูนย์เจ็ดสี่หนึ่ง กันไปที่เก้าเจ็ดสี่หนึ่งสามตัวเจ็ดสี่หนึ่งและศูนย์เจ็ดสี่ และศูนย์สี่หนึ่ง สามตัวเจ็ดสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่และศูนย์สี่หนึ่ง สี่ตัวศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งและเก้าเจ็ดสี่หนึ่งชอบไหมคะชอบก็ติดไปได้เลยไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นย่อมมีเข้ามีหลุดนะคะอ้าวชอบถูกใจยังไงก็ติดตามชมนะคะแล้วก็แคปหน้าจอได้เลยนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณปู่ลิงดำ ปู่ไข่ ปู่ศรีและปู่รวยมากๆ ที่เมตตาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ มาฝากพวกเราทุกๆท่าน กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามและรับชมยังไงก็ขอให้ทุกท่านอ่าได้มีเฮตอนสองทุ่มครึ่งนะคะ จะได้ปลดหนี้ปลดสินนะคะคลิปนี้แอนลาไปก่อนนะคะ รอชมสายด่วนนะคะ สวัสดีค่ะ